إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักขอรับครับท่านผู้ชมครับช่วงที่2นะครับกับยาตีมรับอรุณมีพี่น้องหลายท่านเลยนะครับอาจารย์รับชมอยู่ตามต่างจังหวัดด้วยแหละนะครับผม
ครับ ก็พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับยาตีมทีวีนะ
ครับ
ช่องทางโดยปกติเนี่ยก็ดูทางทีวีดาวเทียม
ครับ ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็มีเคเบิลด้วยนะ
อ่าอ่า
แต่พัฒนาการเนี่ยแฮปปี้โฮมเนี่ย
อ๋อ นะอ๋อ
มีช่องยาตีมทีวีเป็นเคเบิล
อ๋อนี่เรียนบอกได้เลยนะครับใครที่ติดเนี่ยมีเคเบิลเนี่ยนะครับ
ได้ มีในเคเบิลด้วย
อะไรนะครับอะไรนะโฮมอะไรนะ
แฮปปี้โฮมวิดีโอ
แฮปปี้โฮมอ๋อนะ
แฮปปี้โฮม แถวพัฒนาการน่ะแถวบ้านฉันน่ะมีเคเบิลแต่ว่าเจ้าเคเบิลเขาจะไปต่อตามพวกอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม อ่าให้ดูได้
ดูได้ไม่ต้องใช้จานใช้อะไร
ครับผมการบริการถ้าฮอพาร์ตเมนต์อาจารย์ก็มี
ก็เป็นบริการเหมือนกัน
อ๋อมีเยอะมีหลาย
แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ช่องยาตีมนะมีหลายช่องนะ
ครับ มี ครับมีไวท์ชแนลมีอันนาร์มีอะไรพีเอ็มอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ช่องเยอะ ก็ว่ากันไป คราวนี้ อีกช่องทางหนึ่งที่รับชมได้เขาเรียกว่าออนไลน์นะ
ครับผม
<coughs> โลกออนไลน์นะ
อืม
ก็ทาง Facebook Live เนี่ยนะครับท่านแรกที่เข้ามานะ
ครับ
ที่ทักทายนะครับคุณกัลยาฮาดีจากหาดใหญ่นะครับบอกอัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์ทั้งสองท่านขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะอามีนยารอบบันอาลามีนเช่นกันนะครับคุณพี่สุมนทราบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ครับผม ครับ อ่า ครับวะอะลัยกุมุสสลาม อามีนครับเช่นกันครับนะครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
คุณอบูบักรชิมวิเศษบอกอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คุณนิตยาหวังเจริญนะครับจากคลองสามวา
อ๋อ
รับชมอยู่นะครัวจามิละ
จากสามวาใกล้ๆนี้นะฮะ
แต่ใกล้ๆกันนี่แหละนะ ก็รับชมอยู่นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับหรือใครที่อยากจะ
ครับ ครับ ครับ
พูดคุยกันสอบถามกัน
เส้นทางรถติดตรงไหน
เส้นทางตรงไหนนะ
ฝนตกอะไรประมาณนี้
ก็พิมพ์เข้ามาได้เลย
เล่ากันได้บอกกันได้
นะเล่า สารทุกข์สุขดิบให้กันฟังนะครับ
ครับผม
อีกโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงการ
โอ้โห ครับผม
ที่เรียกได้ว่ามีพี่น้องเนี่ยรอคอยแล้วก็ตอบรับกันมา
เรียก ครับ จ้ะครับผม
เราชื่อว่าคิดเช่นยาตีม
โอ้โหครัวยาตีมนะฮะ
นะคิดเช่นยาตีมครัวของยาตีม
ครับผม
นำโดย แม่ครัวใหญ่
แม่ครัวใหญ่เชฟใหญ่เลยนะครับคุณโซไบดานะครับคุณยุพาสุขสวัยพี่ใหญ่ใจดีของเราทำอาหารอร่อยมากคุณผู้ชมครับทำอาหารมีความสุขนะ
ครับ คุณ นิดา นี่ ใช่
คุณโซไบดานิดาเนี่ยนะครับเวลาเขาทำอาหารเนี่ยหน้าตาเขามีความสุขแล้วใครไม่กินเขางอนนะ เขาทำแล้วเนี่ยต้องกินกินกิน
ใช่
<laughs> นี่โซไบดากับน้องๆครับ
ผมจะไม่ถามอะไรเลยว่าเมนูอะไร
ครับผม ครับ
ถ้าบอกว่านิดาทำ
อืออร่อย
รู้ดันดีเลยว่าการันตีด้วยความอร่อยเขามีรสเดียว
ใช่ ครับ
รสอร่อย
รสโอ้โห รสอร่อยใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องไปถาม
ไม่มีรสอื่นโอ้อาจารย์พูดได้
รสอื่นเลยมีแต่รสอร่อย
ดีมาก <chuckles> ครับผม
อันนี้ผมการันตีเพราะว่าผมเนี่ยฝากท้องไว้กับที่ซุบัยดะห์ตลอด
เขามีความสุขอ่ะคือมันทำอาหารเขามีความสุข
มาที่นี่ ใช่ ฉันก็เลยบอกว่า
ครับ
ถ้าเราจะกินความเขาเรียกอะไรนะจะทานอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่อยากให้พี่น้องได้มันยังไงอยู่
ครับ ดาวรสอร่อยก็ไม่ได้เลยทีเดียวเชียว
มันก็ไม่ได้ของดีเราต้องบอกต่อ
ต้องบอกต่อ
ดังนั้นเราเปิดคิทเช่นยาตีมนะเมนูวันพฤหัสวันศุกร์นี้ที่จะส่ง
อืม ครับผม ครับผม จ้ะ
ออเดอร์ปิดรับวันพรุ่งนี้นะครับ
จ้ะพรุ่งนี้ต้องรีบเลยนะครับเพราะตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วแหละใกล้จะเต็มครับมีหลายอย่างครับอาจารย์
ใกล้จะเต็มแล้วนะ อ่ะ วันศุกร์ที่จะส่งนี้นะครับหลังจากบ่าย
ครับผม
2เป็นต้นไปอาจารย์มีอะไรบ้างนะ
ครับ โอ้ยมีต้มแซ่บเนื้อเอ็นแก้วอันนี้ครับอร่อยมากครับซดกับข้าวกรุบกรุบโอ้อร่อยมากนะเอ็นแก้วเอ็นแก้วเนี่ยเหมาะกับการที่จะทำเป็นต้มซุปหรือต้มแซ่บนะครับก็จะอร่อย
กรุบๆเลย ใช่เอ็นแก้วนะเอ็นแก้วเนี่ยส่วนพิเศษของ
ส่วนพิเศษของท่อนขาของวัวนะครับเอ็นแก้วเนี่ยอร่อยมาก
ขานะครับซึ่ง แพงนะบอกก่อนนะ
คือราคาแพงนะราคา
ตรงเนี้ยแพง
แล้วก็มันไปช้าหมดอะตามร้านเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี
ใช่มันต้องสั่งเอาไว้อันเนี้ยมันไม่ได้มีขายโดยทั่วไป
ครับผม ครับเพราะตัวมันมีสี่เส้นเอง
ใช่มีแค่4 เส้นเหมือนซุปหางนั่นแหละประมาณนั้นนะ
สี่ขา ครับผมครับ
อ่ะอีกอันหนึ่งแกงสำหรับพี่น้องที่เป็นสวหน่อย
มีอะไรเอ่ย อืม มีแกงใบชะพลูหอยขมอันนี้จุ๊บ้จับอร่อยมากนะครับจุ๊บจับอร่อยมากเวลาที่เราดูดจุ๊บเข้าไปกับหอยเนี่ยมันจะมีความขลุกขลิกของเนื้อของน้ำ
โอ ครับ
เขาจะคุกคิกคุกคิกมากอร่อยมากแล้วจะมีหอมไปด้วยกับกลิ่นของชะพลู ใบชะพลู
ส่วน สายแบบอยากแบบกินแบบลื่นๆโล่งคอซดโล่งๆบางคนอาจจะไม่ค่อยสบายช่วงนี้อ้าวมีอะไรอีก
อืม อ่า ครับผม ครับมีข้าวต้มครับข้าวต้มปลากระพงนะครับหรือทะเลอันนี้ทะเลก็สั่งได้นะครับจะเป็นกุ้งหอยปูปลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
โอ้โห หรือทะเล อันนี้สั่งได้ไหมเอาบางแสนเอาพัทยา
อืม ได้อยู่
<laughs>
อย่างนี้ถ้าหากพี่น้องอยู่แถวนั้นอาจจะอยู่บางแสนอยู่พัทยาแต่มีญาติอยู่แถวเนี้ยอ้าวอะไรอย่างเงี้ยญาติอยู่อยากจะให้คนว่าคนนั้นนี่คนนั้นบางคนนั้นก็ว่ากันไปนะครับ
อ๋อ อ๋อ เออ อ่ะ และก็มีอีก
มี butter chicken masala นะครับ masala बहुत अच्छा है भैया
นั่นแหละนั่นแหละของแท้เลย
अरे बहुत बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है
นี่มาจากอินเดียแท้เลยเนี่ย
ตะเกียบต้องใส่หน้าไปด้วยนะใส่หน้าคืออร่อยนะใส่หน้านี่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะใส่หน้าคือชอบअच्छा
ชอบ
है भैयाต้องใส่หน้าด้วยนะครับअच्छा นะครับ
แล้วไอ้นี่อันเนี้ยอะไร
butter
butter นี่คือ
butter คือเนย
เนยอ๋อ
เนยที่เนยเขาจะทาไปที่นานเนยทานานนานก็จะเป็นโรตีชนิดหนึ่ง
เออ
เป็นหอมหอมออกกรุ่นนะครับจากเตาโอ่ง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าทำนานนะไม่เกี่ยวใช่ไหมเป็นชื่อมันใช่ไหม
ทันโดราทันโดรี่ ครับ ครับไม่ใช่บางนาน <chuckles> ครับ
เออ เราก็นึกว่าแบบ โรตีนานแบบโอ๊ยกว่าจะได้กินนานไม่ใช่นะ
อืม <chuckles> โรตีในประเทศในปากีสถานอินเดียแต่ละประเทศบังกลาเทศก็เหมือนกันก็จะมีหลากหลาย
อืม
เป็นนู่นนี่นั่นทั้งหลายนะตาม
โรตีคืออาหารแบบแทนข้าวใช่ไหมอาจารย์
อาหารแทนข้าว
เขาไม่ได้กินมันเป็นเอาโรยนมนะ
ไม่หมู่บ้านเราก็จะมาพลิกแพลงไง
เป็นของหวานไปจริงๆโรตีของคาว
พี่น้องชาว พี่น้องเขาก็จะมาทำเป็นก็เป็นของคาวอ่านพูดแวะนิดนึงว่า โรตีเนี่ยคือคนอินเดียเนี่ยนะหรือคนทางแถบๆนั้นน่ะแค่ มัสลาถ้วยเดียวจานเดียวเขากินได้ทั้งครอบครัวนะ ก็ใช้โรตีจิ้มไง
อ๋อไม่ได้กิน
โรตีจิ้มค่ะ
ก็พูดง่ายๆถ้าเป็นของเราก็คือเอาข้าวแหละเอาราดข้าว
ใช่ ใช่ฮะก็จิ้มจิ้มอย่างนี้ก็มีพริกมีอะไรที่เป็นสลัดนิดหน่อยผัก
เออเครื่องเคียงหน่อย
ขาดไม่ได้คือหัวไชเท้าสดหัวไชเท้าจะช่วยเรื่องนิ่วเรื่องอะไร
อ๋อขาวๆใช่ไหม
ค่ะขาวๆค่ะแล้วก็มีหัวหอมใหญ่หัวหอมอินเดียเนี่ย
และไอ้นี่แหละอาจารย์เขาเรียก chicken กระไดอะคาไดอะไรมีไหม
มัน chicken
ของอินเดียใช่ไหม
มันเป็นอาหารที่ทำจากไก่แหละจะเป็นใส่รสชาติของความหอมว่าออกเป็นลักษณะเผ็ดๆเป็นใส่พริกใส่อะไรเงี้ย
มันจะเผ็ดๆหน่อย อ่า
ทีนี้มัสลานะครับมัสลานี่นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเขากินก็คือถ้วยหนึ่งที่เป็นจานเนี่ยเวลาที่เหลือน้ำแกงใช่ไหม เอาข้าวคลุกเข้าไป
โอ้โหั
อ นนี้คือประหยัดเลยนะแล้วก็ดีด้วยรู้ดีด้วยนะ
อืม
หมายความว่าน้ำแกงเนี่ยแต่ว่าเราจิ้มโรตีไปแล้วอะไรไปแล้วอย่าไปทิ้ง
อย่าไปทิ้ง เอาข้าวตักลงไป
ข้าวเขาจะส่วนมากเขาจะทานที่หลังโรตี
อาแล้วก็คลุกๆไปที่มันเป็นรอยเปื้อนอะไรไอ้ไม่ใช่รอยเปื้อนรอยที่มันเป็นรอยแกงอยู่นะ
เขาจะคลุกไป ใช่ ใช่ใช่นั่นแหละ ที่เหลืออยู่ในน้ำแกงเนี่ย
อ๋อประหยัดมากเลยนะเนี่ย
ประหยัดมาก
อืม
แล้วก็อร่อยด้วยนะครับแล้วก็ต้องใช้ข้าวบาสมาตีอร่อยมากข้าวเม็ดยาวอ่ะข้าวบาสมาตีจะอร่อยไม่เหมือนข้าวอินเดียมีอะไรอีกจ๊ะ
อา มีปลาไม่ใช่เหรออาจารย์
มีลาบปลาทับทิมทั้งตัวนะครับ
ทั้งตัวเลยนะ ปลาทั้งตัวตัวใหญ่ๆเลย
ทั้งตัวปลาทับทิมนะครับปลาทับทิมอร่อยมากนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งตัวให้ไปเลยนะครับมีอะไรอีกจ๊ะมีของหวานมียำผลไม้รวมนะครับทั้งหมดเลยอันนี้ก็ฝีมือคุณโซเบดาเขาจะมีเครื่องเคียงอะไรของเขาด้วยแล้วก็หากใครชอบทานอาหารที่เป็นออกค่อนข้างโบราณหน่อยเปียกปูน
ของหวาน
และเปียกปูนกะทิสดนะครับเป็นถ้วยๆเปียกปูนเตยหอมนะสมมติถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีเตยหอม
ใช่ๆใบเตยใบเตย
ครับมีใบเตยมีกะทิ อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีน่าจะเป็นงาดำนะประมาณนั้น
โอ้โฮ ฟังมาแล้วอาจารย์ฉันเป็นคนที่แบบรักพี่เสียดายน้อง
<laughs> นะ ต้องสั่งหมดแล้ว
คือดูแล้วมัน
<laughs> นะ
จะมาตัดอะไรออกเนี่ยมันไม่ได้อะเพราะว่า
ใช่ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ครบสูตร ครับ
เดี๋ยวนิด้าเขาจะงอน
จะงอนไม่ได้นะ
ไม่ได้เราต้องสั่งหมดเลย
ได้เนี่ย
อะถ้าครบเซตอาจารย์เท่าไรครับ
1,000 ทอนแปะทอน150
ตกใจบอก1,000ตกใจ
1,000 แล้วก็เหลือทอน150 บาทก็คือ
150 ก็คือ850 บาท
850 บาทนั่นเองนะครับ
นะแล้วก็ส่งฟรี
ส่งฟรีจ้ะเส้นทางจัดส่งหทัยราษฎร์50ก็คือนี่นะครับที่ใครพี่น้องที่มาละหมาดวันศุกร์นะครับก็มารับอาหารที่นี่ได้เลยนะครับสหกรณ์ศรัทธาชนก็เช่นกันที่นี่เช่นกันนะครับสหกรณ์ศรัทธาชนนะครับที่นี่เลยพัฒนาการซอย8อาจารย์อัศรีเรืองป่านเขาจะจัดส่งให้หนองจอกคู่ขวาคู่ซ้ายนะครับรามคำแหงลาดพร้าวบางกะปิเส้นคลอง17 20นี่ก็น้องมี่เข้าไปบ้านดอนสุขุมวิทนวลน้อยเอกมัยทุ่งครุอ่อนนุชพญาไท พื้นที่จัดส่งนะครับหลายพื้นที่นะ
เออ
โทรเลยครับ 0841304184 และ
อืม
0092 นะครับ
พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด
ยังไงดีอาจารย์อยากจะกินอ่ะ
อยากจะทานแต่ว่าโอเคแหละพี่น้องนะด้วยกับระยะทางเราคงส่งลำบากมากนะถ้าขึ้นเครื่องบินไปอะไรเงี้ยผมว่ากว่าจะไปถึงเนี่ย
อยากจะทาน ครับผม ครับผม
<laughs> มันจะเสียมันจะบูดซะก่อน
ใช่ครับผม
ก็แนะนำแบบนี้ว่าพี่น้องรู้จักใครในกทมไหม
อืม
สมมุติเรามีญาติมีคนรู้จักอยู่ที่กทม
ครับผม
ถูกไหมอาจารย์
บ้านป่า
บ้านป่าอยู่ตรงนั้นปั๊บก็
อ่า
สั่งเนี่ย
ครับ
เลี้ยงเลย
อยู่แถว 17 17 20อะไรเงี้ยนะ
นะเลี้ยงอาหารเลย ใช่
พี่น้องอยู่มีญาติอยู่แถวเนี้ย
ในกรุงเทพนี่แหละ
คูขวาคูซ้ายทุ่งครุเนี่ย
ก็
นึกถึงกัน
อุดหนุนได้คือเราเนี่ยทำหน้าที่จ่ายตังค์ส่วนคนกินเขามีแล้ว
ครับ อันนี้สบายหาได้
หาได้คนกินหายากหาไม่ยากหรอก <laughs> ใช
ครับ เป็นห่วงกันคิดถึงกันไงนะครับ
่แล้วก็ได้บุญด้วย
ก็ได้บุญด้วยนะครับมีอาหารให้แล้วก็สตางค์ที่ได้มาตรงนี้ก็มานี่แหละพัฒนาดูแลของนี่แหละทั้งหมดรายได้เนี่ยช่วยเหลือยาตีมนั่นแหละครับทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับผมขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะเขาเรียกแก้คำผิดนิดนึงนะครับเมื่อกี้ทักคุณนิตยาเขาบอกว่านามสกุลวงหวังจันทร์นะคะ
ครับผม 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 ครับ อ๋อวงหวัน
เมื่อกี้ผมอ่านไปแล้วหวังเจริญหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ขอมาอัพด้วย
<laughs> อัลฮัมดุลิลละครับวง หวังจันทร์นะจ๊ะอัลฮัมดุลิลละ
นามสกุล
ครับ
วงหวังจันทร์นะครับคุณนิตยาหรือว่าครัวจามิละนะ
อัลฮัม ครัวยังไม่รับตรงไหนตรงใกล้ๆนี่อาจารย์
ไม่ท่านทำอาหารออนไลน์เหมือนกัน
อ๋อออนไลน์อันนี้ก็นะ ครัวยามิละติดชื่อเลยนะครับตอนนี้ใครสั่งอาหารน้องหรือหลานนี่แหละ
ครับผม
พานุพงศ์ นินใบนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์จังหวัดภูเก็ตชัดเจนเลยครับทั้งจังหวัดเลยนะ นะครับ อาจารย์ทีนี้บางอย่างที่เรียนว่าเอ๊ะใครที่เขาอยากจะทานอย่างที่เรียนว่า
อืม
ก็สั่งได้นะครับแล้วก็ให้ อธิยาให้กับใครแล้วก็ว่าไปอาจารย์ชอบทานไหม
คืออันนี้คือหมายถึงว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาอยากจะร่วมทำบุญอาจารย์นึกออกปะ
ครับผม ครับผม
อยากทำบุญคืออะไรโอเคแหละในการทำบุญของเราเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบของ
ครับ อืม
เลี้ยงอาหารก็ได้แบบเนี้ยนะฮะอาจจะให้กับ
ใช่ฮะ
ใครที่เรารู้จักเด็กกำพร้าที่นี่อะไรก็ว่ากันไปอันที่สองก็คือการบริจาคโดยตรงเลย
ครับผม ครับผม
บัญชีก็ขึ้นอยู่นะ
ขึ้นอยู่ข้างหน้านะฮะ
หรือบางคนบอกอาจารย์ฉันแหมที่บ้านอาจจะยังไม่มีน้ำผึ้งยังขาดอะไรนะสินค้าต่างๆกุรอานแปลไทยก็สนับสนุนสินค้าของเราได้
อืม อันนี้ได้นะครับได้เลยนะครับยาตีมมาร์เก็ตนะครับอาจารย์ชอบทานแบบไหน
อันไหนอะ
แบบนี้ชอบทานหมดเลยใช่ไหมอาจจะมีพี่น้องอยากให้อาจารย์ลตีฟ
ผมมีอันนึงที่ว่าทานไม่เก่งอ่ะ
ครับผม
ก็คือหอยขมเนี่ย
อ๋ออันนี้อร่อย
ผมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เริ่ม
ไอ้พี่น้องบอกเอ๊ะอยากจะให้อาจารย์ลตีฟเห็นเหนื่อยๆมา
อัลฮัมดุลิลละห์ได้เลย
เดี๋ยวให้สักหนึ่งชุดอาจารย์นะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่ผิดกติกานะไม่ผิดกติกานะครับ
ครับ อ๋อได้หมดเลยนะไม่มีปัญหานะ ให้อาจารย์ก็ได้นะครับให้ใครก็ได้นะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ
ก็ได้ยินดี ยินดีนะครับยินดีครับนะครับนี่ก็คือ
เดี๋ยวผมมีเรื่องนึงอาจารย์ก่อนจะเข้าเรื่องนิดนึงพอดีไปอ่านในหนังสือ
ครับผม ครับผม
ก็เจอเขาเรียกว่าการสอนหนังสือของซอฮาบะห์ คือหลังจากที่นบีวะฟาตไปแล้วเนี่ย
ครับผม
ก็จะมีซอฮาบะห์นี่แหละครับที่ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดซุนนะห์ของท่านนบีทำความเข้าใจ
ครับผม ครับ ครับผม
หนึ่งในนั้นก็คือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส
อัลลอฮฺอักบัรโอ้ อัลฮัมดุลิลละห์
อิบนุอับบาสเนี่ยเป็นบุคคลที่นบีขอดุอา
อืม ครับ
ให้มีความเข้าใจศาสนา
เนี่ยยูฟักกิฟิตดีใช่ไหม
อยู่ ฟักกิฮุฟิดดีนนะเข้าใจศาสนานะ
ครับผม ครับ
ท่านมุจาฮิดได้เล่าเหตุการณ์หนึ่งไว้
ครับ
มุจาฮิดบอกว่าขณะพวกเราก็คือท่านมุจาฮิดด้วยนะ
ครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอิบนุอับบาส
ใช่เป็นที่รู้จักเลยนะครับมุญาฮิดเนี่ย
ใช่กำลังจับกลุ่มนั่งพูดคุยกันอยู่ที่มัสยิด
ครับ
นะในนั้นน่ะมีในวงสนทนานะที่นั่งคุยกันที่เป็นลูกศิษย์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีท่านตอวูส
อืมนกยูงเนี่ย
อันนี้ ก็เป็นศิษย์เอกเหมือนกัน
เป็นตอวูสที่แปลว่านกยูงใช่ไหมนกยูงตอวูสนะครับตอวูสนะครับ
นกยูงตอวูสนะครับ ตอวูสนะไม่ตอกูดนะตอกูดนี่อันความหมายไปไกลเลยนะ
ครับ อืมครับผม
ซาอิดบินจูเบร
โอ
ค้นนี้ก็เป็นชื่อเสียงนี่เป็นนี่หมดเลยตาบีอีนหมด
ซอฮาบะ ครับผม
อิกริมะ ท่านอิกริมะ
โอ้ ครับผม
นะโดยที่อิบนุอับบาสเนี่ยกำลังละหมาดอยู่
ครับ
ท่านละหมาดอยู่ ลูกศิษย์ก็นั่งรอ
อืม
จะเรียนสอบถาม มีชายคนหนึ่งเนี่ยเดินมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วก็ถามว่าในที่นี้เนี่ยมีใครที่เป็นผู้รู้ตอบปัญหาศาสนาให้เราได้ไหม
ครับ อืม
คนตรงนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาก็ถามมาสิ
อืม
ก็ลองดูถามมา <laughs> ชายคนนั้นก็บอกว่าทุกครั้งที่ผมเนี่ยปัสสาวะเนี่ยมักจะมีอสุจิไหลออกมาด้วย
<chuckles> อืมการเกิดความผิดปกติทางร่างกายนิดหนึ่ง
มันดูแปลกๆเหมือนกันนะครับประโยคเนี่ยแต่เขาก็บอกว่าทุกครั้งที่ปัสสาวะ
ครับผม ครับผม ครับ
ก็จะมีอสุจิหรือมีมณีเนี่ยเคลื่อนออกมาด้วย
เคลื่อนมา ครับผม
เราก็ถามว่าอสุจิเนี่ยเป็นเชื้อที่เด็กเกิดใช่ไหม เราก็หมายถึงกลุ่มคนที่สนทนาอยู่เนี่ยที่เป็น
อืม ครับผม
นั่งอยู่เนี่ย
ครับ
ถามผู้ชายกลับไปว่าอสุจินี่คือใช่เชื้อที่มัน
ครับอืม
อะไรนะทำให้เกิดเด็กใช่ไหม
พลิก ครับผม
ผู้ชายคนนั้นบอกใช่ พอบอกว่าใช่เท่านั้นแหละก็ตอบเลยว่าจำเป็นที่ท่านเนี่ยจะต้องอาบน้ำ
อืม
นะ
อาบน้ำยุนุบอะนะ
ที่ต้องอาบ น้ำยกหะดัษสิเพราะ
ครับผม
ปรากฏว่าชายคนนั้นก็เดินออกไปพลางทบทวนกับคำตอบหนูยิ่งก็ลำบากเลยสิทุกครั้งที่ขอโทษนาทีเข้าห้องน้ำก็ต้องอาบน้ำกัน
ฉันจะต้อง วันหนึ่งเข้าห้องน้ำ3รอบ
วันหนึ่งเข้าน้ำ 3 รอบวันนั้นกินน้ำไปเยอะซะด้วยเข้า 4-5 รอบไม่อาบน้ำกันตัวซีดเลย
5 รอบ ครับ เออทำยังไง ครับผม
ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านอิบนุอับบาสก็ได้ยินเหตุการณ์นี้นะ
ท่านยืนละหมาดอยู่
ท่านยืนละหมาดอยู่
ครับแต่ท่านได้ยิน
ท่านก็รีบให้สลามเลย พอจะเรียกผู้ชายคนนั้นมาเดี๋ยวก็จะเอาไปปฏิบัติแบบ
อืม โอ้ย
ผิดๆอีก
ครับผม
ก็เลยให้ไปเรียกผู้ชายคนนั้นกลับมาด้วยแล้วก็อบรมลูกศิษย์ของท่าน
ครับผม บอกไม่ได้ <chuckles> เป็นข้อคิดนะอาจารย์อา
อบรมลูกศิษย์ของท่าน อบรมลูกศิษย์บอกว่า
ครับผม
อ่ะ ที่ตอบมาเนี่ย นะที่ตอบมาเนี่ยเมื่อกี้ที่ตอบไปนะ
ครับ
เอาคำตอบมาจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์หรือเปล่า
อืมอัน
ที่วินิจฉัยไปเมื่อกี้
นี้สำคัญเลยนะ
เอามาจากในกุรอานไหมที่วินิจฉัยไปเมื่อกี้
สาว่าแล้ว ครับ
คนพวกนั้นก็บอกว่าอ๋อไม่มีหรอก และคำพูดของท่านรอซูลหรือเปล่าก็ไม่มี
ครับ
เอามาจากซอฮาบะห์คนใดไหมเนี่ยพวกฉันเนี่ยที่เป็นซอฮาบะห์เนี่ย
ครับ
อิบนุอับบาสหรือไปอาจารย์อาจจะไปเรียนมาจากอิบนุอุมัรก็ได้หรือไปเรียนกับใครมาซอฮาบะห์มา
ครับผม ครับ
ใช่ไหมก็ไม่มีอีกอ้าวแล้วเอามาจากไหนอ่ะ
อืม ครับผม
บอกเราคิดเอาเอง
สาว่าครับ
<laughs> ใช่ เราเอามาจากความเห็นของเราเอง
ศาสนาสาว่าไม่ได้ <chuckles> ครับผม
อิบนุอับบาสก็เลยอบรม นะลูกศิษย์ของท่านบอกว่าด้วยเหตุนี้แหละท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟะกีฮุนวาฮิดุนอาชัดดุอะลัชชัยฏอน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
คนที่มีความเข้าใจศาสนาแค่คนเดียวเนี่ยเป็นอันตรายต่อชัยฏอน มากกว่าคนที่ทำอิบาดะห์เพียงเดียวเนี่ยถึง 1,000 คน
อืม
1 ต่อ 1,000 เลยนะ
ผลของมันนะผลที่จะตามมาใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่ นะยิ่งกว่าคนปฏิบัติศาสนาถึง 1,000 คนมีคนฟะกีฮ์คนเดียวเนี่ย
ครับ
โอ้โหชัยฏอนนี่มันกลัวแล้ว
ทุรนทุราย
มันทุรนทุรายแล้ว
ครับ
ถ้าในหมู่บ้านไหนไม่มีคนที่ฟะกีฮ์เข้าใจศาสนาเลยหวานปากเลย
สบายแล้ว
ลูบปากเลย ทำให้เถอะอิบาดะห์น่ะ
หลอกแม่บ้านได้หลอกคนมีสตังค์ได้หลอกคนทำธุรกิจการค้า
หลอกได้หมด คนโดยเฉพาะคนอิบาดะห์ก็หลอกได้
แล้วหนักเลยนะ
หลอกหนักเลย
<chuckles> มันมีทางหนีทีไล่ป่ะ
เพราะไอ้ที่ทำเกินกว่าศาสนาบอกนี่ก็เยอะถูกป่ะ
สอน คือสอนให้มีทางหนีทีไล่ไง
ถูกไหมล่ะ
<chuckles> ครับผม
คือเคร่งจริงแต่ว่าทำเกินกว่าศาสนาบอก
อืม
พอเกินไปก็กลายเป็นบิดอะห์
ใช่เออนั่นสำคัญ
ก็กลายเป็นบิดอะห์อีกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่
ครับ
โอ้ยทำรูปแบบอิบาดะห์ขึ้นมาใหม่เลย
อืมโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งหมดแย่เหมือนกันนะ
แย่เหมือนกัน
ครับผม
ท่านมาบอก คนที่ฟะเกียนี่นะ <laughs> คนเดียวเนี่ยเป็นอันตรายกับชัยฏอนมากกว่าคนทำอาบิดนะคนที่ทำอิบาดะห์กว่า 1,000 คนนะ
ครับผม ชอบคำที่ในหะดีษที่พูดถึงว่ามาจากอัลกุรอานไหม
อืม
มาจากตัวของท่านนบีไหม มาจากซอฮาบะห์ไหนไหมบางท่านไหม
อืม
ปรากฏว่าไม่มีเลย
อืม
อันคิดเอาเอง <chuckles> พอคิดเอาเนี่ยก็มันอันตรายนะ
คิดเอา คราวนี้พี่น้องนะเมื่อชายคนนั้นกลับมาแล้วเมื่อกี้ก็เดินไปก็งงๆอยู่แหละ
ครับผม ครับ ครับ เออจะยังไงกันเลยฉันจะ
โอ้โหเอาไงแล้วคราวนี้ต้องอาบน้ำยุ่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะ อาบน้ำกันทั้งวันแล้วมั้งงานนี้ครับผม
ทั้งวันแล้ว ก็อิบนุอับบาสก็เลยหันไปทางเขาแล้วก็บอกว่าจงบอกฉันมาซิว่า เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นกับท่านเหรอ
อืม
นั่นหมายความว่าท่านเนี่ยมีความกำหนัดไหมมีความรู้สึกทางเพศไหมในกรที่ท่านเนี่ย มีที่ท่านบอกว่ามันจะมีน้ำอสุจิออกมาตอนปัสสาวะเนี่ย
ก่อนที่จะฉี่อะนะ ครับผม
มันมีกำหนัดเหรอตอนนั้นน่ะ
ครับ อืม
เขาก็บอกว่าไม่มีเลยกำหนัดไม่ได้เกิด ไม่ได้มีความรู้สึกทางเพศ
หรือ อยู่ๆมันเคลื่อนมาเองอะ
มันเคลื่อนมาเอง
ครับผมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
เขาก็ แล้วเขาในพวกเราบอกและท่านเนี่ยมีการเกร็งของร่างกายหรือเปล่า
คือเรื่องของสุขภาพไหม
ที่ไม่ใช่การเกร็งของการอากาศหนาวนะ
ครับผม
คือ น้ำอสุจิเนี่ยเมื่อจะออกเนี่ยร่างกายจะมีความเกร็ง
มีปฏิกิริยา
มีปฏิกิริยา
สัมพันธ์เชื่อมต่ออะไรก็ว่ากันไป
ถูกต้อง
<chuckles> โดยประมาณนั้น
นั่นแหละประมาณนั้นแหละจะมีการเกร็งนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งชายคนนี้ก็บอกว่าอ๋อก็ไม่มีเหมือนกันเขาบอกงั้นท่านพูดไปเองนั่นแหละไอ้ที่ว่ามีอสุจิออกมันไม่มีหรอกคิดไปเองสาไปเอง
อืม สาว่าดิ อื
ดังนั้นก็อาบน้ำละหมาดเฉยๆไม่ต้องไปอาบน้ำละหมาดให้ทั่วร่างกาย
จบแล้วอืม
คือท่าน ลูกศิษย์เนี่ยเวลาวินิจฉัยจากคำตอบของคนนั้นที่บอกว่ามันคือน้ำที่ทำให้เด็กเกิดไหม
อ๋ออันนี้
แค่นั้นเอง
คือมองมุมเนี้ยน่าสวยงามอาจารย์ว่าบางทีการที่จะตอบหรือการที่จะให้คำถามคำตอบเนี่ยก็ต้องเคลียร์กันก่อนนะต้องถาม
ใช่
รายละเอียดด้วย
เพราะเขาไม่รู้จักไงว่า
อืม
อสุจิออกกับน้ำปัสสาวะออกเนี่ย
มันแยกกันยังไงใช่ครับผม
มันแยกกันยังไง ผมถึงบอกว่าเนี่ยมีคนคนหนึ่งมาอธิบายบอกว่าเนี่ยคือโทรศัพท์
อืม ครับ
แต่ว่าจริงๆมันคือสมมติมีคนบอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นวิทยุไม่ใช่วิทยุเอาแบบหลุดไปเลยนะ
อืม
ตู้เย็น
อืม
เราก็บอกตู้เย็นเนี่ยคือใส่ไปแล้วเย็นๆใช่ไหม บอกเออใช่แต่ว่าคุณต้องวินิจฉัยว่ามันจะเป็นตู้เย็นได้ยังไงอย่างเงี้ย
ก็เป็นโทรศัพท์ไง
มันจะเป็นโทรศัพท์
คือเห็นที่ชัดๆอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนกับที่อิบนุอับบาสเนี่ยวินิจฉัยบอกว่าไอ้ที่ออกมากับปัสสาวะเนี่ยมันไม่ใช่อสุจิเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีกำหนัด
ครับ มันคนละส่วนกัน
มันคนละส่วนกันอาการมันไม่เหมือนเลย
แยกส่วนกันชัดเจนอยู่แล้ว ครับผมอืม
ท่านก็เลยบอกท่านคิดไปเองทึกทักไปเองว่าไอ้นั่นคืออสุจิจริงไม่ใช่
อืม
นี่คือความรอบคอบของอิบนุอับบาสที่นบีขอดุอาให้เราเป็นคนที่เข้าใจศาสนา
ใช่ ยูฟักกิฮุฟิดดีนให้มีความเข้าใจคือไม่ทิ้งรายละเอียดไม่ทิ้งเลยมีความเป็นห่วงถ้านึกภาพว่าชายคนนี้เขาจะไปลำบากขนาดไหนเนี่ย
ไม่ทิ้งรายละเอียดเลย โอ้โหยังลำบากเมื่อกี้ไปเมื่อ
โอ้โหอาจารย์ลำบากนะ
กี้เครียดแล้วเตรียมน้ำแล้ว
กว่าจะไปใช่แล้วก็โอ้โหบ่นไปตั้งแต่ออกจากสุเหร่าไปเลยใช่ไหมแล้วไม่พอสิ่งที่มันอันตรายต่อไปในภาคหน้าก็คือคนเนี้ยนำเอาข่าวแบบนี้ไปให้คนอื่นโอ้โห10
ไปบอกอีก
คนเจอใครบอกอย่างนี้ใครแล้วบางทีบอกอย่างเงี้ยบางคนก็เฮ้ยฉันก็เป็นเหมือนกันนะฉันก็คล้ายลักษณะแบบเนี้ยบางทีคนเป็นความรู้สึกไงนะครับรู้สึกพะวงมีรู้สึกกังวล
ความรู้สึกมันมี แล้วเราลองดูนะอาจารย์คนที่อยู่กับท่านอิบนุอับบาสเนี่ยที่เมื่อกี้ที่ออกชื่อมานะ
โหมันจะเสียหายขนาดไหน ครับ ครับ ครับ
หัวกะทิทั้งนั้นนะ
มีท่านมุญาฮิดด้วยใช่ไหมครับผมท่านเป็นศิษย์เรียกว่าศิษย์เอกเลยนะ
มุจาฮิดนะ ตอวูสนะ ซาอิดบินจูเบตเนี่ยอิกรีมะเนี่ย
ถ้าเรา เวลาที่เราพูดถึงท่านมุญาฮิดก็จะนึกถึงนะครับท่าน
ตัฟซีรอิบนุกะซีร
ครับผมใช่
ท่านมุจาฮิดนะท่านมุจาฮิดเนี่ยเรียนตัฟซีรกับท่านอิบนุอับบาสเนี่ยกี่รอบไม่รู้หลายรอบด้วย
ครับ ใช่และเป็นที่ยอมรับนะ
เขาเรียกแม่นสุดละท่านตัฟซีรอิบนุกะซีรเนี่ยที่มาจากมุจาฮิดเนี่ย
ครับและเป็นที่ถูกยอมรับไปอุดนะว่าเราอ้าง
ใช่
ท่านอิบนุกะซีรเราะฮิมุลลอฮ์เนี่ยเป็นชัดเจนทุกอย่างชัดเจน
ก็นี่เรากำลังคุยว่าเรื่องวิชาการเนี่ยถึงบอกว่า
อืม
ระดับของวิชาการอาจารย์มันก็จะลดหลั่งลงมา
ใช่
คนที่จะเข้าใจศาสนาที่สุดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นรุ่นตาบีอีน
อืม
มันต้องเป็นคนที่เจอนบีก็คือซอฮาบะห์
ก่อนหน้านั้นใช่ ใช่ครับ
เห็นไหม
ครับ
เนี่ยเมื่อกี้กี่คนเนี่ยอิบนุอับบาส <laughs> คนเดียว
ใช่ ครับ
หรือรุ่นเรายิ่งแล้วใหญ่เลย
ใช่
1,400 กว่าปีอาจารย์นะเราก็อ่านมาจากหนังสือเท่านั้นแหละ
ครับเราก็ต้องอ่านต้องจากตำรับตำราที่เชื่อถือได้อย่างซื้อได้เลยนะครับนึกเองไม่ได้
เชื่อถือได้
ถ้าศาสนานึกเองเนี่ยมันจะยุ่งเหมือนกันนะมันก็นึกจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย
และการตอบเนี่ยคุณจะต้องวินิจฉัยไม่อย่าว่าแต่คำถามเลยไอ้บอกว่าคำตอบคุณต้องวินิจฉัยคำถามเขาด้วย
มันไม่เกิดไม่เกิด ใช่คือ
ว่าที่เขาถามมาเนี่ย
ต้องล้วงรายละเอียดด้วยเพราะได้ให้คำตอบไปแล้วเนี่ย
รายละเอียดด้วยว่าไอ้ที่เขาถามมามันจะถามผิดก็ได้
<coughs>
ถามผิดก็ได้เนี่ยถามผิดแล้วมันไม่ใช่แล้วไปเข้าจะไปวินิจฉัยตัวเองว่าเป็นอสุจิจริงไม่ใช่
ครับผม ครับผม ครับ
เราต้องถามลักษณะอย่างอิสติฮาดอเนี่ยเราต้องรู้ว่า นี่เข้าใจว่าอิสติฮาดอเนี่ยบอกมาสิว่ามันเป็นยังไงฉันจะต้องวิเคราะห์ละ
แต่ต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจก่อนตัวเองว่าเป็นยังไง
ว่ามันคืออะไรเลือดเสียเนี่ยมันยังไงมันต่างกันยัง1 2 3 4เพราะบางทีชาวบ้านไม่รู้มันออกมาเหมือนกันเลือดก็เหมือนกันแต่ว่ามันต่างกันเพราะ
ครับ
รายละเอียดมันมีอยู่
แต่เราเข้าใจว่าพี่น้องที่ถามหรือว่าอะไรเงี้ยอยากจะปฏิบัติให้ถูกต้องอ่ะแต่บางทีอาจจะเรียบเรียงหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็ต้องใช้ความละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ศาสนาให้ความสำคัญนะจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านนบีศาสนาคิดเองไม่ได้
ใช่ใช่
สาวว่าก็ไม่ได้สาวว่ามันจะดีก็ไม่ได้นะครับถ้าสาวว่าจะดีเนี่ยเราคิดว่าดีแต่เราบอกไม่ดีอย่างเงี้ย
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะอีกมุมนึงอาจารย์นะถ้าศาสนาที่คิดเองเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ
สุดท้ายมันจะเหนื่อยครับ
เหนื่อยสิอาจารย์
ลำบาก
เหนื่อย
พิธีเยอะ
ครับผม
จะออกจากบ้านก็ต้องพิธีกรรมอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เอาง่ายๆเลยพอ
เราดูอาออกจากบ้านเนี่ยง่ายสุด
ตรวจแล้วนะครับแต่บางทีบางการตรวจร้อนๆบิสมิลลาห์แล้วก็ออก
ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ก้าวออกนั่นแหละง่ายสุดแล้ว
ครับ ครับขึ้นรถก็ซุบฮานัลลซีง่าย
ดูอาเราก็ดูอากันเองได้ไม่ต้องไปให้ใครมาดูอา
ๆใช่นี่เป็นเรื่องปกติศาสนาเป็นเรื่องง่ายในการปฏิบัตินะครับ
เรื่องง่ายชีวิตเราเนี่ยนะ
ครับผม
ถ้าเราเข้าใจซุนนะห์จริงๆนะ
ใช่
ปิดท้ายนิดนึงนะครับท่านซุบยานบินอับดุลละห์สกอฟีรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าฉันได้ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า
โอ้นะครับนะ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จงบอกเกี่ยวกับอิสลามอาจารย์และฉันเนี่ยจะไม่ไปถามใครแล้วนอกจากท่านนบี บอกแบบสั้นๆเลยแล้วก็กระชับเลย
กระชับ ยาวามิลกะลิมเลยนะครับ
ใช่ไม่ต้องไปถามใครแล้วนะ
ครับผม
นบีก็ตอบว่ากุลอามันตุบิลลาห์ จงกล่าวเถิดว่าฉันนั้นได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้ว
ครับ ครับ
นะฟัสตะกิมนะดังนั้นท่านจึงจงยืนหยัด ให้มั่นในสิ่งที่เป็นความดีอันนี้หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม
ครับ ครับ
นะก็คือเนี่ยสั้นๆเลย กล่าวว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์พอไหมอาจารย์
ครับ
ไม่พอมันยังไม่พอมีคำหนึ่งฟันอะไรฟัสตะกิม
พอแล้ว ก็ต้องยืนหยัดในสิ่งนั้นด้วยนะครับครับ
ยืนหยัดในสิ่งที่เรานั้นได้พูดเอาไว้
เหมือนกับว่าเราบอกว่าเราเชื่อมั่นต่อเราแต่คำว่าเชื่อมั่นเราก็ต้องยืนหยัด
ยืนหยัดให้เป็นรูปธรรมด้วย
ในการเชื่อมั่นของเรานะครับและสิ่งที่จะตามมาก็คือตัวอาดูเราจะทรงเตรียมจัดเตรียมถูกเตรียมไว้ให้อย่างดีงามสำหรับผู้ที่เขานะครับมั่นคงยืนหยัดต่อคำสั่งใช้คำสั่งห้ามของอัลลอฮ์
ใช่ และสุดท้ายบั้นปลายสุดท้ายเนี่ยเราก็จะไม่พบกับความเสียใจเพราะมาลิกามาบอกแล้วอย่าเสียใจอย่ากลัวนะ ตอบรับข่าวดีข่าวดีตรงนี้ก็คือสวรรค์ที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้
เราขอดุอาให้กันเราเป็นห่วงกันเรามีความรู้สึกดีนะแต่นี่อัลลอฮ์ให้สิทธิ์มาลาอิกะฮ์นะ
มาบอก
มาบอกเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายในการปฏิบัติ
คนที่จะเจอแบบนี้ได้พี่น้องคือคนที่ยืนหยัดในศาสนาของพระองค์ท่ามกลางวิธีการฟิตนะห์ต่างๆที่มันวุ่นวายเหลือเกิน
ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับผม
ในปัจจุบันนี้แต่เรายืนหยัดนะอาจจะดูเป็นคนแปลกหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องนะ
ครับผม
แต่เรานั้นเป็นคนดีของอัลลอฮ์ละกัน
นั่นแหละอัลฮัมดุลิลลาห์ชีวิตมีความสุขนะครับมานะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์อับดุลลอติฟธรรมราดีอย่างขอบคุณท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับขอบคุณกับการสั่งนะครับอาหารชุดออนไลน์นะครับกับยาตีวันนี้ต้องรีบๆหน่อยนะครับวันนี้วันพุธและพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้ไม่น่าจะเกินเที่ยงนะก็จะปิด
นะครับ ครับ ครับปิดรับแล้วฮะ
แล้วนะครับก็รีบกัน
เราจะได้เตรียมนะว่าจะทำเท่าไหร่
ครับผมจะจากกันแล้วกันนะครับวันนี้จากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ
ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย
อันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا.